น้าไปทำอะไรมา
หมอ
มันฉีดไม่ได้ค่ะ
สนิมขึ้นครับ
หมอ
สนิมขึ้นครับ
นายกมันเอาเข็มปลอมมาหมอนายกมันเอาเข็มปลอมมาพี่
ผมไม่ไหวแล้วนะหมอบอกให้มันไปเอาเข็มจริงมา
ไม่โทนี่
ยัง
แล้วก็คิดไปเลยเข็มละ 2,500
ลูกยอกยอกยอกจ้า
แล้วใจเต็มไหมคะ
ไม่เต็มเออก็เต็มสิครับจะไม่เต็มได้ไงอะมีแค่มีหนู แม่เกือบเลย
ไม่จริงอ่ะ
โอ้โห
หนูไม่ได้พูดเลยนะ
รายการ
หนูไม่ได้พูดเลย
อืม เขาบอกว่าถ้าเกิดวิ่งไปเปิดสูตรน้ำเงินนี่ผมจะผิดอะไรไหมแล้วต่อมาเขาบอกว่าถ้าเกิดวิ่งไปเปิดแฟนตัวเองจะผิดอะไรไหม
รายการรายการ
พูดทั้งหมดเลย
โอ้โหรายการมากเลยนะ
เอาทั้งหมดเลยไม่เหลือแกตัว
รายการมากเลยนะ
เอาทำไม่ได้หรอกหนูปากดี
นี่เอ้ย
ทำไม่ลง
พี่เต๋านอนหรือยัง <laughs> เอา
นอนแล้ว
เรียบร้อยซะ
แล้ว
มั้งน่าจะนอนแล้วนะ
เรียบร้อยซะ
นอนยังครับพี่เต๋า
ไปมาแล้ว
เรียบร้อยซะ
แก
อันนี้ขวัญใจเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
แล้ว
ไม่เอา
น้องเจนครับเจน
เอาเจนเสียงโคตรเหมือนขวัญใจเลยพี่
ใช่ โอ้โหเสียงโทนเดียวกันหมดเลยสามคน
อืม แล้วก็แฝดถ้าเกิดแต่งตัวเหมือนกันนี่แยกไม่ออกเลยนะ
แล้วอะไรอ่ะ แล้วทำอะไรต่อน้องสาวทำอะไรต่ออ่ะ เฮ้ยนั่นน้าปะวะเนี่ยน้านี่
เมื่อกี้เห็นเขาบอกเขาจะไปเปิดจเรกัน
ใช่ที่ทะเลนี่
เลยบางที
เนี่ยว่างนะ
น้า
ชัดเลย
น้ากูทำอะไรวะเนี่ย
นี่ไงโดนเปิดมา
อ้าวนี่ใครอ่ะ
ช้อนหน้าแกง
เอาเท้าเหมือนกันเด็ดเลย น้า
ว่าไง
สวัสดีครับไปทำอะไรมา
สวัสดีหม
37
อฉีดยาให้ผมด่วนเลย
ฉีดไม่ได้ครับเข็มหักสนิมขึ้นครับ
ฉีดไม่ได้นะคะ
น้าไปทำอะไรมา
หมอ
มันฉีดไม่ได้ค่ะ
สนิมขึ้นครับ
หมอ
สนิมขึ้นครับ
นายกมันเอาเข็มปลอมมาหมอนายกมันเอาเข็มปลอมมาพี่
ผมไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเข็ม
มัน
หมันเขี้ยว
หักครับ
ไม่ใช่
นะ
มานี่เร็ว
หมอขึ้นเตียงเลย
337
ไม่ใช่
อะไรนะหมอ
ไม่ใช่ว่ามันไม่อยากฉีดพี่มันฉีดไม่ได้
397 ครับ 400ครับ
หมอ
ครับ
หมอรู้ไหมประธานกำลังจะบ้าคลั่งแล้วนะ
ครับผม
ใช่ครับ
น้าไปทำอะไรมาครับเนี่ย
เข็มหักช่วงนี้ครับสนิมขึ้นครับ
ใครเปิดสภากู
มัน เมื่อกี้มันคุยอยู่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวผมจะไปเปิด
หมอ
ครับ
สภา
พูดตรงๆเลยนะ เฮ้ย
เด้ยังนะลงไปก่อนเกือบ
หมอพูดตรงๆเลยนะ หมอไม่รู้กฎใช่ไหมว่าต้องลดให้สภา
ไม่รู้ครับ397ครับ400ครับ
เอาตรงๆนะเอาตรงๆนะพี่ศิลา
ไอ้เหี้ย
ว่าไง
คือสภาไม่ได้มาคุยเรื่องรถอ่ะมันก็เลยยังไม่ลดแค่นั้นแหละ
ผมประธานผมจะคุยตอนนี้ผมจะทำอะไรก็ได้คุณทำไมคุณไม่รู้เรื่องคุณเงียบไปนะผมเองนี่ผมเองผมเป็นประธานเข้าใจไหมฮะ
เริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนเริ่ม
เปิด
พี่
เหมือนแล้ว
Google บ้างนะ
เออ
ผมว่านะ
รู้จักไหมคำว่าประธานสภา
นะ
ผม
นะ
น่ะฮะ
ว่านะ
พี่
นะเริ่ม
ท่านประธานกำลังจะบ้าคลั่งเรา
นะเริ่มเหมือนแล้ว นะ
พี่
ผมว่าต้องให้เขาพักผ่อนยาวๆนะ
นะเริ่มเหมือนแล้วนะ
พี่โกรธใครมาพี่โกรธใครมา พี่โกรธใครมา
ไม่ต้องพูดถ้าทำอะไรไม่เป็นอ่ะไม่ต้องทำนะเดี๋ยวผมทำเอง
เอ้ยนะ
ผมอยู่มานานแล้วเข้าใจไหมฮะอย่าเถียง
น้ำเออน้ำเหมือนไปแล้วนะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
บอกให้ลดราคาก็มาลดราคา
นะเดี๋ยวไปหมดนะเดี๋ยวไปหมดเลยไป
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ
ไปหมด
โอเคหมอแล้วอะไรหมอเอาเลขอะไร
ไปหมดเลยนะ ผมบอกให้
397ครับ
โอเค397นะ
พวกเราไปหมดเลยนะ
ผมว่าเราต้อง ไปแถวแบบ
ทีเดียว
ริมอ่าวไทยนะผมว่านะ
ทีเดียว V2 หมดเลยนะบอกให้
แล้ว
โอเคเรียบร้อย
เริ่มเหมือนนะ
หมอ
งั้นจุ๊บสิ
เฮ้อไปซื้อเรือดำน้ำเล่นดีกว่า
เอ้ย
ไปสักสอง
หมอ
ไอหมอด้วยคนไหนเนี่ย
ลำไป
เดี๋ยว
สองลำ
วันหลังนะผมจะบอกหมอให้นะ
ครับ
นี่ไปบอกให้มันทำเข็มเร่งด่วนมาด้วยนะ
อืม
ไหนก็ไม่
บอกนายกเลยฮะเพราะจริงๆที่ฉีดยาไม่ได้เพราะนายกมันเอาเข็มปลอมมาฮะอันนี้
ก็ไม่
ใช่ครับเข็มปลอมมาจิ้มไปแล้วหักอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเลย
ระยำจริง
ครับผม อันนี้เป็นไม่ใช่ว่าเราไม่อยากฉีดฮะแต่มันฉีดไม่ได้ฮะ
บางอันก็มีแบบเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยครับบัดทะยัก
เทนเดอร์
ใช่ครับ
เขาจะเข้าไปแล้วมั้ง
ฉีดไปเป็นบัดทะยักอีก
ฉีดปุ๊บตายปั๊บมีประกัน
เราจะเข้าไปแล้ว
โอ้กอดกอดเนาะกอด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 
ขนาดเตียงมันยังเตียงปลอมเลยฮะ
ๆหมอไปเอาเข็ม
กอด
อะไร
จริงมา
กอด
ครับพี่โทนี่
หมอบอกให้มันไปเอาเข็มจริงมาแล้วก็คิดไปเลยเข็มละ 2,500
ยัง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 ให้รู้หยอกหยอกหยอกจ้า
โอเคไหม
บอกนายกไปแล้วฮะมันยังไม่เอาเข้าเลยฮะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
ขนาดติ
แม่ง
เฮ้ยมาโอเคนะ
มันลามไปเตียง
คร
มีอะไรโทรมา
ปลอมแล้ว
คัรับ
บ
คือบางคนมันฟื้นขึ้นมาปุ๊บมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันตกลงมาตาย
ที่รักจุ๊บพี่
ระยำ
ก็มีฮะ
จุ๊บพี่จุ๊บจุ๊บ
จริงๆ
มันลามมาถึงเตียง
เดี๋ยวกินแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ไป เออเนี่ยแม่งไปหมดแล้วสายตาสายตรงสายตาผมดูดิ เหี้ย โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ
ทำอะไรนะ
ทำอะไรอะเรา
พี่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ พี่เพิ่งทำอะไรเออเพิ่งแบบว่าพาแกงไปทำงานนิดหน่อยแล้วเราอ่ะ
อ๋อผมจะไปตีตั๋วเงิน
วันนี้ไม่เปิดกล้องครับ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวแล้วโทรมาน้องสาวโอเคครับ
ค่ะ ได้ครับพี่ได้ยืมตังค์ได้ปะผมยืมตังค์ได้ปะ
ได้
ได้เหรอ
ใช่ได้
ยืมไม่คืนนะ
ไม่ได้อะไม่ได้
บ๊ายบาย
จ๋า มีปิ่นโตเท่าไหร่แล้ว
หนูเหลือ2 อันหนูให้พี่ไป3 อัน
อันนี้ไป
ไม่เอา
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปซื้อ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่ต้องมาเมียว
ไม่เอา ไม่เอา หนูให้อ่ะ
ไม่จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มา
กินของหนูไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
พี่น้องหนูได้
หนูเศร้าใจ
ก็นี่ให้หนูไง
กินของหนู เอาที่หนูไป
ไม่ก็เดี๋ยวเขามาเอาก็ได้โอเคไหมติดไว้ก่อน
ไม่ ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอา
เดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวเขามาเอา
ไม่เอาเอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่เอาตัวนี้
เดี๋ยวเขามาเอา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 
เอาตัวนี้ไม่เอาเอาตัวนี้เอาไม่เอาเขาจะให้ตอนนี้
เดี๋ยวเขามาเอา นี่
นี่
เฮ้ย สายตาพี่ไม่ดีนะ
ไหวไหม
เอ้ย แย่ไปหมดเลย
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่แย่ๆสายตาพัง พังหมดแล้ว มีปิ่นโตไหมครับ
อ๋อ
ครับมีครับคุณโทนี่กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
มีปิ่นโตไหม มีเยอะไหม เอ่อ344ครับ
รับกี่อันดีครับ
มีเอามาอีกทักสี่อันก็ได้ฮะ ไปกดตังค์ก่อนนะเอาให้คุณหมอก่อนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนเดี๋ยวมา เปิดโปรโมอ่ะโหถ้าต้องเปิดโปรโมเกมนี้อย่าเปิดเลย
ครับ
เชียถ้าเป็นแบบนี้
เลขอะไรนะ
ขอบคุณครับ
พี่ก็ซื้อมาแล้ว
ซื้อเก็บไว้
เอ่อเลขอะไรนะครับ
389ครับคุณโทนี่
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เขาก็เต็มไปหมด
เต็มไปหมด แล้วใจเต็มไหมคะ
ไม่เต็มครับเออก็เต็มสิครับจะไม่เต็มได้ไงฮะมีแค่มีหนูไหม แม่เกือบแล้ว
ไม่เต็ม
ก็จะบอกว่าไม่เต็มครับ มันก็แปลกๆมันจะบอกว่าไม่เต็มไม่ได้เธอจะบอกว่าไม่ได้ครับใจมีเจ้าของแล้วประมาณนี้
อะไรไม่เต็ม อ่ะ อ๋อ เฮ้ย
ใช่ ก็ไม่ค่อยมีคนถามว่าใจเต็มหรือเปล่าไงไม่ค่อยได้ตอบ
ก็หนูถาม
ใช่ก็แบบว่าเต็มแล้วครับพี่หนูไง
อ๋อ
แต่ถ้ามีคนถามมาก็จะบอกว่า อ๋อไม่ได้ครับถามไม่ได้เลยเพราะมีคนอยู่ในใจแล้ว
เขินอะ
มีอยู่แล้วไงครับ
ค่ะ
เออแล้วมันลบแล้วเพื่อนแต่ตอนนี้กูเข้า
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
FiveM อ่ะ ตอนนี้กูเข้า FiveM อ่ะกูไม่ได้เข้าผ่านตัวธรรมดาแต่กูเข้าผ่านตัว launcher มึงเข้าใจแบบนี้อะคือ ไอ้ที่กู ก็ต้องเดี๋ยวพอพี่แบงค์มาแล้วกูต้องปิด stream ตอนกูปิด stream กูต้องคงต้องให้มึงลบทุกอย่างที่มันเกี่ยวไฟล์ FiveM หมดเลยว่ะ ประมาณนั้นว่ะน่าเป็นแบบนั้นว่ะ น่าเป็นแบบนั้นเพื่อนเพราะตอนนี้กูเข้าผ่านตัว launcher อะ อืมเฮ้ยชุดจะไม่สวยหรอกเออกินข้าวไปได้เลยเพื่อนก็พอดีอะมึงกินข้าวเสร็จพอดีกูน่าจะลง stream พอดี เครียดหรือเปล่า
ใครทำร้ายคะ คนสลบเยอะไหม เดี๋ยวหนู
ใครสลบนะ
เดี๋ยวพี่เรียนไป เฮ้ยตำรวจสู้กัน
อ๋อตำรวจสู้กันตกใจ
หนู ใช่หนูต้องไป
ไปสิ
แต่
เอารถหมอไปสิ
หนูโอเค
เดี๋ยวพี่ไปส่ง
เดี๋ยวไปก่อนนะทำงาน ไปปะ
ไปด้วยป่ะว่างด้วย ขับให้ไหม เคยไปแล้วหมอ
เอ้า
ไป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 
ขึ้นมาขึ้นมา mark ด้วย mark ให้ด้วยโอเคโอเค let's go ตำรวจสู้กันเหรอ
mark แล้วน่ะตรงนั้นน่ะ mark แล้ว ไม่รู้ตำรวจแตกเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยแตกอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็เอามาสองศพ
ไปเยอะเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ
เจอ
อ้าว
แล้วก่อนหน้านั้นก็ก่อนหน้านั้นก็มีตำรวจอีกศพหนึ่งแล้วก็มี
สวัสดีครับ
นาศิลาไงศพหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเนี่ยแตกอีกแล้วมั้งเนี่ยตำรวจอยู่เยอะๆเยอะเลย
ไปดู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  ใครอ่ะ จะเลทำ
จะเล
โอเค
กูว่านะ กูว่านาแน่เลย
โอเค เป็นการแก้แค้นของจาเลด้วย หมดสอนอไหม
โอ้โหหมดสอนอ
หมดสอนอไหม
ดูแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างเหรอ
อ๋อ น้าก็ด้วยคนหนึ่งอะเนี่ย
ข้างบนนี่ข้างบนนี่คนหนึ่ง
นี่ไง
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ย
อ้าว
โถนะ น้ากูอีกแล้ว
ตรวจพบข้อมูลนะเป็น
อันนี้คุณตำรวจเอายังไงครับ
น่าจะเป็นสภานะครับน่าจะขับรถชนนะครับ
เดี๋ยว เอา
ขับรถ
ไปโรงพยาบาลไหมครับ
ผมขอจะเช็คอาการหน่อยฮะ
ไปโรงพยาบาลไหม
มีอีกไหม
เดี๋ยวไปคุยที่โรงพยาบาลดีกว่า
มีเคสมาอีกเคสหนึ่ง
ไปคุยที่โรงพยาบาลดีกว่าคุณตำรวจทุกคน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
มีเคสมาอีกเคสหนึ่ง
อ่ะ รถนะ แล้วเดี๋ยวเอาผมเอาไปที่โรงพยาบาลให้ไหม
พอดีผมเห็นเจเล เขาขับมาชนโดนตำรวจสลบแล้วครับแล้วเขาก็ล้มสลบไปด้วย
เดี๋ยวนะอีกเคสนึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
นู่นครับนู่นครับนู่นครับ
โถนะ นะกู
ตำรวจที่ชุบแล้วรบกวนไปนอน
นี่ครับ
ไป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 
ที่สน.แซนดี้ชอนะครับ
เอากับ
มา
ให้ผมอุ้มไปช่วยไหมอ่ะ
กลับ
ผู้ต้องหาเมื่อกี้หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วนะ
หมอครับหมอครับ
หมอไปหมดไหมฮะ
เหมือนเขาจะต้องเอาคนนี้ไปอ่ะ
หมอครับ หมอ
เออเหมือนเขาจะต้องเอาคนนี้ไปหมออยู่นี่ครับว่าไง
หมอครับหมอ
คว้าไปไปส่ง
รบกวนชุบตำรวจก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ
โอเคครับเจเลปล่อยไว้ก่อนนะเจเล
ได้ค่ะ จะเลข้าง เขาจะตีหมอหรือเปล่าหมอไม่คดลดค่ารักษาให้เขา
เออ
เมื่อกี้ในวอพูดไง
ไม่ใช่เจเล สภาประธานสภา
เออ ในวอพูดว่าระวังจะเลด้วยนะคะเขาอาจจะ ทำร้ายร่างกายหมอเพราะว่าไม่ลดค่ารักษา
ข้างไปแล้วเหรอ นะข้างไปแล้วเหรอนี่
ข้างค่ะข้างอันนี้ข้าง อันตรายนะ
ไม่ผมอันนี้ผมเอากลับมาให้นะครับ นั่นไป จริงๆถ้าเป็นรถลุงอ่ะแล้วก็น่ากินหาแล้ว เออพอเพื่อนๆพูดมาคิดถึงลุงเหมือนกันนะ
รถโคตรเท่เลยอ่ะ
ลุงอยู่มา6 ปีแล้วอ่ะเฮีย แม่งเอ้ย เฮีย มาเข้าไปรักษาไปเดี๋ยวเขาตามไป
ผมอยู่โรงพยาบาล
ได้เลยค่ะ
ไปส่งผมได้ไหมครับ
ได้ครับที่ไหนอะ
ตรง ลานกิจกรรมอะ เดี๋ยวตรงไปด้านหน้าเลี้ยวซ้ายมือครับ
เป็นแก๊ปเหรอกู
เห็นรถตำรวจไหมครับ
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ ไอ้เหี้ยเห็นตรงนี้ที่ไรไอ้ตั้งหนึ่งเอเลี่ยนตลอดเลย
ตายกันไปข้าง
หน้าโรงพยาบาลฮะ
นะเป็นไรอ่ะ
กูกับพวกมึงต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ปล่อยนะ <laughs> ปล่อยนะปล่อยนะเราไม่สู้
นะเป็นไรอ่ะ
มึงคิดว่ามึงลุมกูบอกให้นะเหลืออีกคนเดียวเท่านั้นพวกมึงล้มหมดกูบอกให้
337
เดี๋ยวมึงคอยดูนะคราวนี้กูไม่พลาดแน่
มาทางนี้มาทางนี้
ฆ่าพวกมึง
ก่อนได้ไหมนะขอนอน
กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด
นะกูไปแล้ว
374
เตียงนี้ครับเตียงนี้ครับ
นะ
หมอขอนอนหน่อยผมเดือดแล้ว
เตียงนะครับ
ปุดๆเลยเด้อ
เจอ เดี๋ยวแล้วมีปุดๆเลยเด้อเหรอนะ นะห่วยตำรวจมาเหรอ
อะไรนะ
นะห่วยตำรวจมาเหรอ
เออ
ทำไมนะเมียละ
เจ็ดเคแม่งหมดนั่นอ่ะกูคนเดียว เหลืออีกคนสุดท้ายแล้วกูพูดได้เลยนะถ้าเกิดกูล็อกแขนมันได้มันตายหมดแม่งเฮ้ยตีกูล้มก่อน
โอ้ ข้างจัด
เดี๋ยวมึงเจอไอ้ตำรวจถ้ามึงอยู่นี่นะเดี๋ยวมึงเจอพลพรรครักเอ่ยกู
ไอ้กูจี้เลย
จะเลยโหดมากเลยนะโหดกับตำรวจบนนั้นได้
เออนะรถจอดอยู่ในพุ่มมาออกไปแล้วขวามือนะนะ
โอเค
โอเคไปให้ละ
เยียวยาใช่นะคืนนี้กับตำรวจ
ฮะ
หมอผมลงด้วยเอาลงเลยเอาลงเลยครับ
เตรียมตัวตาย
ตำรวจเหรอเมื่อกี้ตำรวจที่บอกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เจเลครับมีอะไรฝากบอกตำรวจไหมฮะ
อะไรนะ
มีอะไรฝากบอกตำรวจ
จ๋า
ตำรวจหนี
หนีแล้ว
ตำรวจหนีหมดเลย
อยู่ไหนอะ
แล้วอ่อยไม่อ่อยจ้า อันนี้อ่อยนะจ้า
ตายตายทั้งสอนอนะฮะ
คอย เจเลบอกว่า อาวุธมาเมื่อไรตายนั่งสอนอ
ข้างไปแล้ว
อันตราย
ไม้35อยู่วะ
ตำรวจฟ้องหมอใหญ่เลย
35อยู่วะ เธอ ไม้35อยู่วะ
หมอซับอย่างเดียว <laughs> หมอซับอย่างเดียว
ขนาดเป็นประธานสภายังเก็บเต็มใช่ไหมหมอ
เออ
ใช่หรือเปล่าใช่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 
ให้เขาไป200เดี๋ยวกูออกให้ก็ได้อะ
จะเก็บเต็มใช่ไหมหมอจะเก็บเต็มใช่ไหมหมอไม่ไหวแล้วนะกูอยากตีคนกูโมโห
ไม่ ข้างไปแล้ว
หมอผมไม่พูดอีกที
หมอช่วยด้วยหมอ
หมอผมไม่พูดอีกที
อ่าอ่าอ่า
ส่วนลดสภาเท่าไหร่หมอ
อ่าไม่เดี๋ยวของเจเลผมจ่ายให้ก็ได้รอบเนี้ยแต่ว่า
ไม่ใช่มันต้องไอ้นี่มันต้องมีส่วนลดอยู่แล้วประธาน
ทำไมรองเท้าแต่รองเท้าบางทีเราใส่
ส่วนลดอะ
สภานะเว้ยเฮ้ย
ก็ไม่ค่อยมีคนใส่ไม่เห็น
ไม่ส่วน
ดูบ้างดูบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงดูบ้างดูบ้าง
ไหนบ้าง
ไม่พี่
อ๋อลืมติด
อ๋อ หยิบผิดตัว
โอเคโอเค
หยิบผิดตัวหยิบ
พี่
ขอลืมติด
ผิดตัว
ศิลา
บ้างเดี๋ยวไปติดบ้างก่อนแล้ว
พี่
หยิบผิดตัว
เดี๋ยวค่อยลดให้แล้วกันโอเคนะอ่ะเลขอะไร
ไม่พี่
ใช่ 337
ศิลาเรื่องเนี้ยพี่ต้องมาคุยกับพี่โรสไอ้คุยกับผอเรื่องรถอะเพราะว่าเขาก็รออยู่เหมือนกันแต่สภาไม่ยอมคุยสักที
ฮะ โทษนะ พอดีสภาคุยกับผู้หญิงไม่ได้
อ่ะไม่ก็พี่อ่ะมาพี่มาคุยกับผมก็ได้แล้วผมไปบอกเขาก็ได้อ่ะ
เจอ
ไปบอกมันสภาลด 50% แค่นั้นแหละนะ
50โอเคได้
ใช่โอเค
โอเค
เจอ
แต่ให้เรื่องมันไม่เดินก็เพราะกูคุยกับผู้หญิงไม่ได้นี่แหละนะเอาเลขอะไรวะมาอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เจอ
337
เออว่ะสภาเออสภาคนนี้เหมือนเดิม
ลืมไปลืมไปลืมจะ
เหมือนเจเลคนเก่าเหมือนเดิมครับเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมเหมือน
เหมือนกัน ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกัน
โอเค
กันใช่ไหมคุยกับผู้หญิงไม่ได้
มา
คุยกับผู้หญิงไม่ได้
คุยกับ
หมอ
คุยกับผู้หญิงไม่ได้จริง
50%ใช่ไหมพี่
ใช่
50โอเคได้
ต่อจากนี้จะเกิดการนองเลือดขึ้นแบบ non stop
เหมือนสต็อป
หวังว่าหมอคง
เจอยู่หน้าโรงพยาบาล
จะปล่อยให้ตำรวจเข้าตู้ให้หมดนะ
หาไม่ได้นะถ้าเกิดช่วยได้หมอก็ต้องช่วยนะ
ไม่ได้นะมันเป็นจรรยาบรรณของหมอน่ะ
จรรยาบรรณหมอมึงยังไม่ใส่รองเท้าเข้ามาในโรงพยาบาลไอ้เวร
ก็เดี๋ยวพื้นมันเปื้อนแล้วเดี๋ยว
เจไปแล้ว ข้าง
โอเค
ข้างข้างแล้ว
โอเคโอเค
ข้างข้างไปแล้ว
เดี๋ยวคือมันครับ
อยู่พุ่มขวานะวิ่งไปกด F ขึ้นมาเลยฮะ
โอเค
เดี๋ยวหาไม่เจอ
หลังคาหรือเปล่า น่าจะอยู่ข้างล่างแล้วอะ
เจอไหมนะ อืม เจอไหมนะ
เจอแล้ว
โอเคฮะ
แป๊บนึงไปวางแผนฆ่าตำรวจทั้งสอนอก่อน